ชิงรักมาเฟียตอนที่ 35 บุปผาตั้งใจจะมาหาสาลินที่ร้านอาหาร เธอได้เตรียมขนมที่ทำเองมาให้กับสาลิน พอเธอลงจากรถก็มีคนมาคว้าข้อมือของเธอ เธอสะบัดข้อมือออกโดยอัตโนมัติ พอเห็นว่าเป็นธาดา เธอก็ยิ่งตกใจ ทำไมเป็นเขา เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ในที่สุดก็เจอเธอสักที บุปผา ไปกับฉัน ไม่ ปล่อยฉันนะ นี่คุณ ปล่อยฉัน ไม่ปล่อย เราต้องคุยกันเรื่องลูก ฉันรับรองว่า เธอจะปลอดภัย มันไม่มีอะไรปลอดภัยหรอก ถ้าอยู่ในมือเขา รวมถึงตัวเธอเองด้วย แต่เธอก็ยอม พอเขาอ้างเรื่องลูก คุณมีอะไรก็ว่ามา ฉันมีเวลาไม่มาก กว่าฉันจะหาเธอเจอ ก็ตั้งนาน ฉันมีเรื่องมากมายจะคุยกับเธอ งั้นคุณก็พูดมาสิ เริ่มเรื่องของคุณมาได้แล้ว แสดงให้เขาเห็นไม่ได้ว่าเธอหวาดกลัวมากแค่ไหน เมื่อธาดาได้พบบุปผา พานันก็รู้เรื่องนี้ ทำให้เขาได้เจอตัวเธอเร็วขึ้น โดยที่ไม่ต้องออกแรงมากนัก และเขาก็จะเริ่มแผนการในขั้นต่อไป คุณพานันสั่งมาได้เลยครับ จะให้ผมจัดการยังไงต่อ คอยกันพ่อเอาไว้ อย่าให้มายุ่งเรื่องงานของเราเด็ดขาด ครับคุณพานัน สมจิตรับคำสั่งแล้วก็เดินออกไป เหลือแต่อำพล ที่มองตามหลังเพื่อน ตอนนี้ธาดาไว้ใจแค่สมจิตเท่านั้น คุณพานันไว้ใจสมจิตมากแค่ไหนครับ ก็มากพอๆกับนายแหละ ฉันจะไม่ไว้ใจมันได้ยังไง แต่ว่ามันอาจจะทรยศเราก็ได้นะครับ ไม่มีทางหรอก ถ้าให้เลือกระหว่างฉันกับพ่อ คิดว่า ใครควรเป็นเจ้านายมากกว่ากัน คุณพานันครับ สมจิตก็คิดไม่ต่างจากนายหรอก อำพล ครับ ทำงานของนายให้ดี แต่ว่าเราแย่งลูกค้ามาจากคุณไทเลอร์ เราก็หลายๆคนมันจะไม่เป็นไรหรอครับ ไม่ใช่เราก่อศัตรูโดยที่ไม่จำเป็นหรอครับ เราไม่ได้ผิดซะหน่อย ลูกค้าพวกนั้นเต็มใจค้าขายกับพวกเราเอง นั่นสิครับ นายไปทำงานได้แล้ว ครับ พานันยิ้มร้าย เมื่อครอบครองทุกอย่างที่เป็นของธาดาแล้ว อีกหน่อย ก็จะได้ตัวสาลิน ทางสาลินก็รับสายไทเลอร์ ตอนนี้เขากำลังยุ่ง อยู่กับงานที่ร้าน ไม่ว่างคุย ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะไปหา ไม่ต้องหรอก มีอะไรก็พูดมา ไหนว่าไม่ว่าง เจ้ายังไง ออกมาเจอกันหน่อยสิ ฉันอยากให้ มาเคลียร์กับทีโอซะ ปรับความเข้าใจกัน ปรับความเข้าใจกับทีโอเนี่ยนะ ฉันไม่คุยกับคนแบบนั้นหรอก ทีโอไม่ได้คิดอะไรกับฉันแล้ว นี่นายเพิ่งรู้เหรอ รู้ ทีโอมาสารภาพกับฉันว่าชอบ เฮ้ย เพราะสารภาพนี่เอง นายถึงได้รู้ แล้วพอเขาบอกว่าไม่ได้คิดอะไรกับนายแล้ว เขาตัดสายไทเลอร์ทิ้ง โดยไม่สนใจอีก อะไรเนี่ย แฟนแกมาง้อ แกกลับวางสายใส่ซะอย่างนั้น อาร์ตี้ แกไม่เข้าใจหรอก ความสัมพันธ์ของฉันน่ะ ต้องตาต่อตาฟันต่อฟันเท่านั้น ฮะ นี่แฟนหรือศัตรูวะ ก็ดูเขาสิ ฉันจะไม่ยอมให้เขามาบอกเลิกฉันอีกครั้งหนึ่งแน่ นี่แกจะปราบเขาเหรอ ใช่ มาเฟียเลยนะ ใช่ งั้นขอให้แกโชคดีแล้วกัน ส่วนฉัน จะรอดูห่างๆนี่แกไม่คิดจะช่วยฉันเหรอ โอ้ คงไม่ไหวอะแค่ทุกวันนี้ฉันรอดมาได้ก็ถือว่าบุญแล้วอะแต่ว่าแกอย่าลืมเรื่องไอ้ภาคนะ เวลานี้ไม่ว่าภาคหรือลูกปัด ก็ไม่ได้พบกันเลย พวกเขาจะเจอหน้ากันเกือบทุกวัน ถึงไม่ทุกวันก็วันเว้นวัน แต่โดยเฉพาะภาค หายไป2-3 วันแล้ว ทางภาคก็ถูกตามใจ ไม่ว่าจะไปที่สนามแข่ง ที่บ้าน เพราะที่บ้าน มีเขาอยู่ แล้วก็คนรับใช้ไม่กี่คน จะไล่ไดมอนด์กลับไปแต่ละครั้ง ยากแสนยาก โดยเฉพาะตอนนี้ มาตั้งแต่เช้า ยังไม่กลับ จะไปไหนไหม เดี๋ยวฉันจะไปส่ง ฉันมีรถและฉันขับเองได้ แต่ตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้ว เป็นตอนไหนกัน นี่ฉันยังไม่ได้ขอเหรอ นายไดมอนด์ โอเคโอเค แค่ล้อเล่น เมื่อไหร่จะใจอ่อนสักที ฉันก็ตามจีบมาตั้งนานแล้วนะ นี่เหรอที่เรียกว่าจีบ ใช่ นี่แหละ ดูลูกปัดสิ อีกไม่นานก็จะมั่นกับซันนี่แล้ว อะไรนะ ทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องนี้นี่ไม่รู้จริงอะเป็นไปไม่ได้ เกิดขึ้นได้ยังไง ก็เกิดขึ้นแล้ว ซันนี่มันรักของมันก็ต้องได้มั่นสิ อีกไม่นานก็เป็นคู่ของเรา อย่ามั่ว ฉันไม่ได้อยากมีผัว ฉันอยากมีเมีย ก็ฉันนี่ไง เป็นได้ทุกอย่าง ไดมอนด์ นายนี่มันน่ารังเกียจชะมัดเลย ไดมอนด์รู้จุดอ่อนของภาค ถ้าพูดแบบนี้ก็มีแต่เถียงกัน ถ้าพูดเรื่องการแข่งรถ ภาคจะเสียงอ่อนลง แถมยังคุยกันรู้เรื่อง มีโอกาสได้เข้าใกล้ อีกไม่นานเขาคงจีบได้สำเร็จ เหมือนกับซันนี่ แต่ทีโอก็โทรมาขัดจังหวะ ทำเอาเขาถึงกับหงุดหงิด เดี๋ยวฉันไปรับสายเพื่อนหน่อยนะ เพื่อนคนไหน ทีโอน่ะ เปิดลำโพงคุยกันตรงนี้เลย ฮะ ได้ ไดมอนด์คิดว่าคงไม่เป็นไร แต่พอทีโอพูดเท่านั้น เขาถึงกับ รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นทันที ทีโอพูดไม่ดีเรื่องสาลิน คือว่าเดี๋ยวฉันมานะ ภาคมองตามอย่างไม่พอใจ รวมถึงฝ่ายทีโอก็รู้ด้วยว่าไดมอนด์ไม่ได้อยู่คนเดียว นี่แกอยู่กับใคร อยู่กับภาคนะ มิน่าล่ะ เสียงเปลี่ยนเลยนะ พูดเรื่องสาลินทำไม ก็มันจริงนี่ มันหลอกล่อไทเลอร์อีกแล้ว แกไม่เห็นหรือไง แกก็เป็นอีกคนหนึ่งสินะ ที่ถูกเพื่อนมันหลอกล่อ เหมือนกับไอ้ซันนี่ ทีโอไม่เอาน่า ไม่มีใครหลอกใครทั้งนั้นล่ะ แค่รัก รักเหรอ ไม่มีทางหรอก สาลินมันคิดจะจับปลาสองมือ เอาทั้งไทเลอร์ ทั้งเนมา รู้ถึงรู้ว่าอะไร นี่มีอะไรเนี่ย ไม่มีอะไร อีกหน่อยนายก็รู้เองแหละ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ต่อให้ภาคมันจะเป็นไฮโซ ไฮโซจำปลอมน่ะสิ ธุรกิจก็แค่เล็กๆ มันเทียบกับพวกเรามีไม่ได้หรอก ก็เขาทำงานสุจริต นี่จะบอกว่าพวกเราเลว นายก็ยอมรับว่าตัวเองเลวเหรอ อย่างนั้นยิ่งไม่เหมาะสมกันเข้าไปใหญ่ นายเลิกคิดซะเถอะ ยังไงก็ไปกันไม่รอดหรอก ทีโอ นี่มันเรื่องส่วนตัวของฉัน จะก้าวก่ายกันเกินไปแล้วนะ กับไทเลอร์ฉันยังพอเข้าใจว่านายชอบไทเลอร์ แต่กับฉันไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย เกี่ยวสิ เพราะฉันเป็นห่วงพวกนายไง พวกนายฉลาด เก่ง เป็นมาเฟียก็จริง แต่ไม่รู้มารยาของพวกนั้นหรอก หยุดนะ เลิกว่าภาคแบบนั้นสักที นี่คงหลงหัวปักหัวปั๊มเลยสินะ ทีโอ ถ้ายังไม่หยุดพูด เราก็ไม่ต้องมาคุยกัน อะไรกันเนี่ย ดูนายจะหลงหมอเนี่ยมากๆ นี่ได้กันแล้วเหรอ ฉันบอกว่าอย่าพูดแบบนี้ไง ฮะ คงได้กันแล้วสินะ เอาละเอาละ ฉันจะคอยดูแล้วกัน ว่าจะไปกันได้สักกี่น้ำ เมื่อทีโอวางสาย ไดมอนด์ก็หงุดหงิด เขาไม่อยากให้ใครมาว่าคนที่เขารัก ภาคไม่ได้เป็นอย่างนั้น โดนเนื้อต้องตัว ก็แทบจะไม่ได้ ภาคจะยอมนอนกับเขาได้ยังไง ทีโอ เที่ยวดูถูกคนอื่นไปหมด เขาไม่คิดเลยว่าทีโอจะเป็นคนแบบนี้ แต่ไหนแต่ไรมา เขาก็รู้แหละ แต่ไม่คิดว่าจะหนักข้อขึ้นทุกวัน ไม่คิดเลยจริงๆ ไง เพื่อนของนาย ฉันขอโทษแทนทีโอด้วย ทีโอไม่ได้ตั้งใจจะว่าสาลิน ไม่ได้ตั้งใจเหรอ แรด ร่าน เต็มสองหูฉันเลย ถึงสาลินจะมีแฟนหลายคน แต่ก็คบทีละคน จะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก เพื่อนของนายเนี่ย ไม่น่าจะเชื่อเลย เอาเป็นว่า ฉันน่ะ จะไม่ให้ทีโอพูดอย่างนี้อีก นายจะรับประกันแทนคนอื่นได้ยังไง จะโกรธฉันสิ อย่าพามาถึงฉันได้ไหม ฉันไม่ได้คิดแบบทีโอคิด ก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่เอาสิ อย่างนี้ ฉันก็แยกกันพอดี ถ้า ก็ได้ก็ได้ ฉันจะแยกแยะ แต่วันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดี นายกลับไปก่อนเถอะ ก็ได้ ภาคไม่คิดเลยว่าทีโอจะเป็นคนแบบนี้ นี่อาจไม่ใช่ครั้งแรกที่ว่าสาลิน อาจมีหลายครั้ง เจ็บใจที่ไม่ได้โต้กลับนี่แหละ ถ้าได้โต้กลับจะไม่เจ็บใจขนาดนี้เลย